สวัสดีครับเพื่อนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับเสาร์25 เมษายน 2563 นะครับ ก็เวลาในประเทศไทยคือ 16:22 น.ครับ วันนี้ผม ก็นั่งทำคลิปนะครับแฟนรายการก็ เข้ามาเห็น เดี๋ยวจะบอกไงดี เห็น Facebook ของอาจารย์จรัล ดิษฐาภิชัยนะครับซึ่ง ภรรยาของท่านอาจารย์จรัญเนี่ยเป็น เพื่อนรุ่นพี่ผม ก็เห็นว่าท่าน โพสต์ข้อความนะครับโพสต์ข้อความว่า ท่านสสสุนัยนะข่าวดีนะฮะนี่ข่าวดีสสสุนัยผู้ลี้ภัยที่สหรัฐอเมริกาได้รับการช่วยเหลือเยียวยา ผลกระทบของโควิด-19 ของรัฐบาลด้วย นี่ฮะทางท่านอาจารย์ จรัญก็เอาภาพขึ้นมาแปะเนี่ยนะฮะสส สุนัย จุลพงศธรอดีตสสเพื่อไทย ที่ลี้ภัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลอเมริกัน จำนวนเงิน 1,200 เหรียญ เพื่อช่วยในการดำรงชีวิตในช่วงโควิดครับ แล้วก็ซูม เข้ามาตรงข้อความได้เป็นเช็คนะครับ เป็นลักษณะที่เป็นเช็ค เดี๋ยวผมลองซูมดูนี่ฮะ ซูมเข้ามาใกล้เลย United States นะครับนี่ฮะ สุนัย จุลพงศธร 1,200 เหรียญครับ 1,200 เหรียญ ถ้าดูจากนี้ก็ เรามองย้อนกลับมาดู ประเทศไทยของเราครับ ตอนนี้ยังป่วนไปหมดเลยนะฮะ แยกกลุ่มนั่นกลุ่มนี้แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจคือสสสุนัยอ่ะ เป็นผู้ลี้ภัยนะฮะก็คงไม่ได้กินกงกินการ์ดอะไรนะ ก็ยังมีโอกาสได้รับ เงินเยียวยาจากรัฐบาลเงินเรียกว่าเงินเยียวยาเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล 1,200 เหรียญครับ อันนี้เป็นอะไรที่ Amazing มากนะ Amazing มาก ความเผื่อแผ่ของรัฐบาลสหรัฐเนี่ย ลงไปถึง ผู้ลี้ภัยเรียกว่าผู้ลี้ภัยนะหรือว่า ผู้ อิมิแกรนต์อ่ะ ผู้อพยพผู้อพยพ นี่ครับ แต่ขณะที่เรามองย้อนกลับมาประเทศไทยของเรา ที่เป็น ชนชาติเดียวกัน แล้วก็เป็นผู้เสียภาษี กับไม่ได้รับการเยียวยา อะไรเลย ผมเองก็คงจะไม่ได้แล้วล่ะนะฮะทั้งที่วันนี้ถ้าพูดถึงนะ ปิดมาแล้วเนี่ยปิดเมืองมาแล้วหยุดโน่นนี่นั่นเนี่ย มาแล้วถึง1เดือน กับอีก3วันครับ ก็เราที่ทำคลิปขึ้นมานี่เพื่อให้เห็นความแตกต่าง ของการบริหารการจัดการแล้วก็ มนุษยธรรมนะ เมตตาธรรม ที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ อันนี้ต้องเรียกว่าเพื่อนมนุษย์นะ โดยไม่คำนึงถึง เชื้อชาติสัญชาติ ครับแฟนรายการลองคิดดูสิครับว่าในมุมกลับนะในมุมกลับ ถ้าสมมุติว่าเป็น รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ให้คนต่างด้าวด้วยเนี่ย ให้กับ โนเอาใหม่ให้กับแรงงานข้ามชาติ ให้กับแรงงานข้ามชาติ หรือแม้แต่ให้กับผู้ที่มาอยู่ในประเทศไทยหรือเป็นผู้อพยพอย่างเงี้ย ไปรายการว่ามันจะเป็นไปได้ไหมครับโอ้โหผมนึกไม่ออกเลยนะ คงจะต้องมีการต่อต้านหรือว่าประท้วงอะไรขึ้นมา เต็มไปหมด แต่ยังว่าครับประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย ด้วยความที่เขาเป็น United States of America รากฐานของประเทศเนี่ยก็คือเป็นรากฐานของผู้อพยพจากฝั่งยุโรปเข้ามา เป็นผู้อพยพจากอังกฤษเป็นผู้อพยพจากสกอตแลนด์เป็นผู้อพยพจากอิตาลี จากไอร์แลนด์ แล้วก็มีผู้อพยพจากเม็กซิโกมาแล้วก็มาร่วมกันสร้างชาติ สหรัฐขึ้นมา ก็เลยทำให้เป็น มีความเป็นชาติเป็นปึกแผ่น นะฮะมีจากโปแลนด์ด้วยนะก็คือ มีจากรัสเซียด้วย ตอนที่ผมไปอยู่ในที่อเมริกา สักประมาณ6เดือนเนี่ย โอ้ ผมกำลังนึกอะไรขึ้นมา ผมเห็น พี่น้อง คือผมไปนั่งเรียนภาษาอังกฤษกับพวกผู้อพยพด้วยที่ Queensborough Community College ก็คือ เขาก็ สอนการใช้ชีวิตนะภาษาอังกฤษ แล้วก็สอนในเรื่องการไปสอบใบไอ้ Green Card นะครับ ก็หลายๆคนก็ไปรวมอยู่ในนั้นอยู่ในสหรัฐเนี่ยก็สร้างชาติ ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะ น่าสนใจที่เขาให้ความช่วยเหลือ นี่ฮะอาจารย์จรัญก็โพสต์เข้าไป นี่ขนาดเป็นผู้ลี้ภัยนะครับ ผู้ลี้ภัยเรียกว่าไงใช่เขาเรียกใช้คำว่าผู้ลี้ภัยในสหรัฐ ก็ยังได้รับเงินเยียวยา ถ้าเป็นประเทศไทยนี่นึกไม่ออกเหมือนกัน ก็แน่นอนว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือจากหลายเชื้อชาติก็เข้ามาร่วมแล้วก็สร้าง ชาติให้เป็นปึกแผ่น แต่อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นมนุษยธรรม เป็นเมตตาธรรมนะฮะ 12,000 เหรียญก็พออยู่ได้นะ กินสตาร์บัคก็ได้เหรียญหนึ่ง สองทำไมไม่ใช่เหรียญหนึ่งประมาณ3เหรียญ4เหรียญ แมคโดนัลล์ก็5เหรียญนะฮะ5เหรียญ ไปกิน ดังกินโดนัทเช้าๆเนี่ย กินแบบประหยัดประหยัดนะฮะ แต่ผลไม้ที่นู่นจะแพงนะครับ ในขณะไม่ต้องมองอะไรมากครับผมไป LA สหรัฐอเมริกาเมื่อ 28 ปีที่แล้ว อันนี้อีกฝั่งนะผมไปทางฝั่ง นิวยอร์ก ฝั่ง ฟิลาเดลเฟียแล้วก็บอสตันเนี่ย โซนของภาค ตะวันออก อันนั้นก็คือ10ประมาณ10 11 12 ปีที่แล้วนะครับแต่ฝั่ง LA เนี่ยลอสแองเจลิสที่แคลิฟอร์เนียเนี่ย ผมไปเมื่อ 29 ปีที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้กลับไปอีกเลยแต่สิ่งนี้ก็คือคนไทยก็ไปร่วมสร้างชาติที่นั่นที่ LA นะครับ ที่ LA จนกระทั่งมีกงสุลไทยอยู่ที่โน่น ก็คนไทยก็เยอะเขาบอกเป็นแสนเลยใช่ไหมนะครับเพราะนั้น การเป็นชาติก็ร่วมสร้างมาเป็นปึกแผ่น ก็อย่างไรก็ตามก็ทำคลิปนี้ มาให้กับแฟนรายการได้ดูว่าการเยียวยาและการช่วยเหลือ ของ รัฐบาลเนี่ยไม่ต้องแยกกลุ่มไม่ต้องแยกอาชีพ ไม่ต้องแยกกลุ่มไม่ต้องแยกอาชีพไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานคนพิการไปนะ ไม่ต้องเป็นคนขับแท็กซี่นะครับมันต้องหว่าน ทั่วไปเลยนะครับและผมก็เชื่อว่ามาตรการเยียวยาเนี่ยก็ยังไม่จบนะ ก็จะยังไม่จบ บางคนก็จะคงต้องน้อยอกน้อยใจ ในประเทศไทยของเรา น้อยอกน้อยใจ ในที่ไม่ได้ แล้วก็มีเรื่องของผู้ประกันตน ทางสังคมอีก ประกันสังคม นี่เกิดเรื่องมาผมเห็นแวบๆนะครับ เกิดเรื่องขึ้นมา เงินยังไม่ได้ครับ เงินยังไม่ได้ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่เราได้เห็น ก็ขอบคุณอาจารย์จรัล ดิษฐาอภิชัยด้วยนะฮะ ผมก็ได้มีโอกาสทำคลิปตรงนี้แล้วก็ เป็นอะไรที่ น่าสนใจนะน่าสนใจในการ ในการที่จะดูแลในช่วงของโควิดไม่ต้องเยอะเลยครับ ไม่ต้องเยอะ ใส่เข้าไปเลย อันนี้ก็จะได้เห็น การบริหารการจัดการ ของ ประเทศเขาด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยอย่างคุณสุนัยเนี่ยอย่างท่านสสสุนัยเนี่ย เป็นผู้ลี้ภัยยังไปอยู่ใน ฐานข้อมูล ของสหรัฐอเมริกา อยู่ในฐานข้อมูลเลยครับคำถามคืออะไรไปอยู่ได้ไง ก็มันต้องมีระบบลงทะเบียนที่ดีใช่ไหมฮะ ทีนี้มาเปรียบเทียบกับการลงทะเบียน ในฐานข้อมูลของเราครับ ยังไม่จบเลยครับทุกวันเนี่ย ยังไม่จบเลย แล้วก็ ยังมีทั้งทวงสิทธิ์ ยังไม่จบครับทั้งอุทธรณ์ ผมจนเอียนไปแล้วอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เลิกสนใจแล้ววันนี้ผมก็ได้ ยังทำคลิปเลยนะครับว่า เลิกสนใจไปเลย แล้วก็รับผิดชอบตัวเอง เราจะได้ไม่เกิดความทุกข์ไปภาวะพะวงกับไอ้ เงินที่จะได้เราดูแลตัวเองไปเลยครับเนี่ยผมเพิ่งทำ คลิปขึ้นไป แล้วก็โลกเนี่ยมันต้องมีการเปรียบเทียบ กัน ประเทศที่ดีกับประเทศที่ไม่ดี ประเทศที่มีผู้นำที่ดี กับมีผู้นำที่แย่ ประเทศที่ดูแลประชาชนดีแล้วก็ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไปยังเพื่อนมนุษย์ เขาทำกันยังไงเขาทำกันยังไงนี่โชว์ให้เห็นตรงนี้เลยครับก็ขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับก็เครดิต ภาพให้ท่านอาจารย์จรัล ดิษฐาภิชัยด้วยนะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับ บันทึกไว้นะครับ 16:32 น.วันเสาร์ที่ 25 เมษายน 2563 ผมชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ